วันนี้จะพามาดู รีรีวิวระหว่าง แหฝรั่งกับแหไทย
มันเป็นยังไงครับ
มันจะเป็นยังไงใครจะเหนือกว่าใครมาดูบ่อนะครับบ่อบ่อนี่บ่อนี่ เราจะ ทดสอบให้ดูเลยนะครับนี่นี่นี่ ทดสอบให้ดูเลย นี่ บ่อนี่บ่อมีปลานะฮะนี่มีปลา เอา รอไปก่อน รอไปก่อน ดูครับดูดูดูไปเรื่อยๆรอก่อนปลาขึ้นนะครับมีปลาขึ้น จิมถอยมา ถอยมานี่ครับถอยมานี่ ถอยมานี่มือกล้องถอยมานี่ นี่ เราจะเอาแหไทยลงก่อนนี่ แหไทยเก่าๆนี่แหละ เก่าเนี่ย นี่นี่แหเก่าๆนี่แหไทยเนี่ย เราจะลองดูว่า จะสู้แหฝรั่งได้ไหม ผมผ่านก่อน นี่ดูปลาครับปลาขึ้นผุดผุดผุดดูปลาครับดูปลา ดูปลาครับดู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  ปลาขึ้นผุดผุดผุดเลย ผมจะหวานแล้วนะ ผมจะหวานแล้วนะปลาขึ้นเป็นตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ ผมหวานไปเลยกันนี่ ขึ้นเป็นตัวแล้ว ขึ้นเป็นตัวนี่นี่แหไทยนะเนี่ยแหไทยนะแหไทย เดี๋ยว รอมันจมก่อน ผม ผมดึงเลยฮะดึงไม่ต้องงมครับ ดึงเลยไม่ต้องงม
เขาล่ำทุกที่สองเลยเว้ย
ดูว่า เป็นยังไงครับเป็นยังไงอยู่ไหม นี่แหไทยนะครับเนี่ยแหเก่าๆเลยอุ้ย ปลาดุกว่ะ อีกตัวฮะ อีกตัวอุ้ยเฮ้ยปลาดุก ปลาดุกเพียบเลยโอ้โห โอ้โห ครับโอ้โห นี่ครับผลงาน แหไทย ปลดหน่อยปลดหน่อยมาปลดล้อหน่อยปลดเอาปลานิลออกครับเอาเอาปลาดุก
สิ่งที่เขากองน้ำนี่
อ่ะทีนี้มาดูตามมาดูครับตามมาดู ตามมาดูครับตามมาดู เอาปลาดุกเอาปลาดุกปลาปลานิลปลานิลปล่อย มาดูนี่บ่อนี่อีกบ่อหนึ่ง บ่อนั้นมันจะตื่นแล้วเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน นี่นะครับ นี่ รอไปก่อนครับรอไปก่อน นี่ นี่ครับ แหฝรั่ง ปลาขึ้นบุบบับบุบบับ มีปลาครับ ในบ่อมีปลาฮะ นี่ครับ อันนี้อันนี้ครับนี่เกาะมือกล้องหันมานี่มือกล้องหันมานี่นี่ นี่ครับแหฝรั่ง ยี่ห้ออะไรไม่ต้องรู้ครับเดี๋ยวไปหาเอาเอง นี่ แหฝรั่งสั่งมาจากลาซาด้านี่ สองเซนครึ่ง มาดูครับว่า จะได้ปลาหรือเปล่าหวานแบบไทยเลยฮะหวานแบบไทยเลย เนี่ย ดูครับดูดู ปลาขึ้นบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บเต็มที่เลย แหฝรั่ง สู้แหไทยได้ไหมเมื่อกี้แหไทยไปแล้ว
ไม่เรียกว่าแหฝรั่งครับเป็นเอาสั่งมาจากไหนเนี่ยครับ
ไม่รู้เขาพาเรียกแหฝรั่ง เดี๋ยวผมจะ ดู มาครับมาครับ มาครับมาครับเอาแล้วนะครับโอ้โหปลาขึ้นเยอะเลยนะ ดูครับดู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 ซูมนู่น ปลาขึ้นเยอะเลยครับ โอ้ปลาไปแล้วโอ้ยทำไมไม่แตกวะ มันเป็นอย่างเงี้ย ชิบหายแล้ว
คุณหว่านแหเป็นไหมครับเนี่ย เกี่ยวว่านแหเป็นบ่
ผมรู้สึกว่าแหมันจะมีปัญหานะครับเนี่ย เหมือนแบบว่า เหมือนว่ามันหึกครับพี่น้องเหมือนทุกคนเหมือนเหมือนมันหึกอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ดูครับ ดูครับเนี่ยผมดึงมาแล้วเนี่ย มันไม่วิ่งเนี่ยปัญหาคือเนี่ย มันไม่วิ่งเนี่ย ดูครับดูดู มันขึ้นเพลาหรือเปล่าไม่รู้ ดูครับดูดู โอ้โหลูกปลานิลเพียบเลยพี่น้อง ดึงขึ้นมา ผมก็ดึงขึ้นมาเฮ้ยอยู่อ่ะเฮ้ยอยู่อ่ะ อยู่เหมือนกันว่ะ เฮ้ย
ได้วะ ดูบุกไรคือบ่ได้
โอ้ลูกปลานิลเพียบเลย โอ้ลูกปลานิลปลาเล็กอยู่หมดเลยนะครับเนี่ยนี่ปลาเล็ก ลูกปลานิลเพียบเลยโอ้โห ไม่ได้ปลาดุกเลยปล่อยครับนี่นี่นี่ผลงาน
ไทยเหนียวลงบ่อเด้ เจ๊
ฮะ
ลงบ่อได้ของไทยเนี่ย
ใครก็ปล่อยเอาเอาคือเอาเอาไปกินเอาไปกิน
ลงบ่อน่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปลาดุกไม่เลี้ยงแล้ว
โอ้ยโจรบ่เป็นหยังดอก
มันจะกินอย่างอื่นผม ปลาดุกเลี้ยงในกระชัง นี่ครับอย่างที่เห็นครับพี่น้อง อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย ผมว่าถ้าแหฝรั่งเนี่ยถ้าตาใหญ่จะดีอยู่แต่ว่า นี่ ตาเล็กตรงมามาช่วงนี้มันไม่แตก มันไม่แตกในมาช่วงนี้มันไม่แตก หรือว่าผมหวานไม่ดีเอาอีกแค่เดี๋ยวผมลองหวานอีกทีนึง ผมหวานไม่ดี
เป็นหยัง
อีกทีนึงอีกทีนึง
อย่างที่กวางเลย
อีกทีนึง ดูสิ มันเป็นเพราะแหหรือว่าเป็นเพราะคนหวาน <laughs> เอาละ ทีนึง เดี๋ยว อันนี้ไม่เน้นว่าได้ปลาแล้วแต่ว่าจะดูว่าแหมันจะแตกดีหรือเปล่านะเอาโอเคดูดูซูมมาดูดูมาดูดูทางนู้นดูทางนู้นหนึ่งสองสามไป เออว่ะ มันก็แตกดีนี่ว่ะ แต่มัน
ผมว่าเป็นที่คนหวานนะครับ
แต่มันมีติดตรงเนี้ยเนี่ย ติดตรงเนี้ยเนี่ยนี่ ติดตรงเนี้ยเนี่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 ยมันไม่ค่อยแตกนะ มันเหมือนเป็นเป็นโถงนะพี่น้องมันเป็นโถง มัน ดีครับดีแต่ว่า ถ้ามันตรงนี้มันแตกสุดก็จะดีอยู่ ดูนะครับผมเดี๋ยวดูมันติดปลาเปล่า เอ้าตัวนี้ฮะ มีตัวปลาดุกเอ้าเที่ยวนี้ได้ปลาดุก เอา ลูกปลาเพียบเลย ปลาดุกปลาดุกนี่นี่
มาเยี่ยม
โอ้ ทำไงเนี่ย ปล่อยพวกลูกปลาตายแล้ว ดูที่นี่ครับ แหฝรั่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ปลามันจะติดตรงเผาเผากว้างอัตโนมัติ นี่ครับนี่นี่ เอามือกล้องชัดไหมเนี่ย ชัดไหม
อืม
โอเคนะ โอเคนะครับเนี่ย พิจารณาดูเอาแล้วครับใครที่จะ เล่นยังไงก็แล้วแต่เอา
คนจะบุกปลาบ่คือลูกออก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาดุกก่อนเอาปลาดุกก่อน
นี่เลยเท่ลูกปลา
ลูกปลาจะลูกปลาจะ
น้ำเลย
ลูกปลาจะร่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
หยังอยู่
เดี๋ยวเอารัดปลาดุกไว้ก่อน โอเค อุ้ย หายแล้ว ชิมยิบเก็บลูกปลาลงน้ำหน่อย เฮ้ยมือกล้องอยู่มือกล้องกำลังถ่ายกล้องกล้อง เดี๋ยวผมเก็บก่อน ลูกปลาเนี่ยผม ทุกถนอมไปอย่างนี้ให้ลูกปลานิลเนี่ย โอ้พี่น้องครับเนี่ย ลูกปลานิลเนี่ย นี่ครับลูกปลานิลเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมือกล้องเห็นไหม นี่ลูกปลานิล ภูมิใจมากเลยนะเนี่ย ปลานิลออกลูกแล้วโอ้โห เลี้ยงแบบตามมีตามเกิด โอเคครับโอเคครับ ใครที่ชอบก็ กดไลค์กดติดตามมานะครับเนี่ย แล้วแต่นะครับท่านจะ พิจารณาเองว่าจะซื้อแหแบบไหน รีวิวให้ดูแล้วโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ